สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิป random ความรักในวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาสับไพ่สดๆเหมือนกับ เช่นเดียวกับทุกครั้งนะคะ ที่เรามาสับไพ่ต่อหน้าเพื่อนๆกันเนาะถ้าใครรู้สึกว่าไพ่เนี่ยแบบ กว่าคุณแม่หมอจะสับมันนานจังเลย ก็กด skip ข้ามไปได้นะคะ ไม่มีใครว่าอะไรเนาะ นะคะ ไม่อยากให้ทุกคนเห็นใต้สำรับไง เดี๋ยวเราจะ1/6 1/6หรือเปล่าไม่รู้อ่ะ เอาไว้ก่อนอ่ะ ต่อมานะคะ ก็ จะมาสับไพ่นี้ เดี๋ยววันนี้เราจะเปิดไพ่แนะนำจากนางฟ้าด้วยนะ ว่านางฟ้าอยากจะบอกอะไรนะคะ Angel Answer เนาะ อยู่ๆก็ไหลออกมาเองจ้ะ มาดูความสัมพันธ์คุณและเขากันดีกว่าว่าความสัมพันธ์คุณและเขาเป็นยังไงบ้าง เนาะเราจะได้อ่านแล้วก็มีทิศทางในการที่จะอ่านเรื่องราวครั้งนี้ไปได้ด้วยเนาะว่ามันเป็นยังไง นะคะ สองดาบ อัศวินเหรียญ ไอพินเทศ ใต้สำรับ Hierophant จริงๆมีพลังงานของความเป็น ไพ่คู่อยู่นะ แต่ตอนนี้ มันเหมือน ต่างคนต่างแยกย้ายหรือเปล่า ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตหรือเปล่า ต่างคนต่างที่จะ ตัดการสื่อสารออกจากกัน แล้วต่างคนต่างไปทำมาหากิน ในมุมของตัวเองนะคะ อันนี้จากที่ได้เห็นเนาะ เหมือนกับ ไม่ได้มีการคุยกันนะคะ ในช่วงนี้ พูดกันได้ว่า แทบไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันเลยนะคะ แล้วก็หันไปใช้ชีวิตกับ ตัวเองจริงๆอะค่ะ ซึ่งปัญหาเนี้ยไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรถึงเกิดสองดาบขึ้นมา ยังตอบไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องมาขยายจากไพ่ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์ถ้าใครอ่านและลี่อ่านไปแล้วรู้สึกว่าใช่แล้วรู้สึกว่าตรงเลยค่ะแม่หมอไปกันต่อนะคะ มา ความสัมพันธ์ฝั่งคุณและเขากันค่ะฝั่งคุณก่อน ความสัมพันธ์เนี้ย คุณค่อนข้างที่จะไปบังคับขู่เข็นเขาหรือเปล่า แล้วตัวเขาไม่ชอบใช่ไหม คนบังคับขู่เข็นหรือแบบ คนที่ control ในความสัมพันธ์อะหลักๆแล้วเป็นคุณ เนาะ เป็นคุณเลยที่แบบจะ control ในความสัมพันธ์ แล้วก็เป็นคนที่มี มีพลังอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขากลัวนะคะแล้วก็ไอ้ตรงนี้แหละมันทำให้ ตัวคุณเนี่ยอาจจะมีความเป็น พอคนที่ มีพลังงานตรงนี้มันก็จะแบบมีในเรื่องของอีโก้อีใจนะคะขึ้นมาด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งคุณหยิบยื่นหรือยิ่งไปบังคับเขาอ่ะเขาจะรู้สึกว่ายิ่งอึดอัดยิ่งไม่รู้สึกแบบการที่แบบความสัมพันธ์นี้มันจะ healthy อะค่ะ นะต่อมาพลังงานฝั่งเขาคือ10 โอ้ย เขาก็ชะงักเหมือนกันนะเขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบเลยกับการกระทำของคุณที่แบบไปบังคับชีวิตเขาหรือ control เขาขนาดนี้ เขารู้สึกว่า มันไม่ใช่ตัวเขาอะอยู่แล้วมันก็ทรมานอยู่มันก็หนักใจ นะคะนี่พลังงานฝั่งเขานะ ครั้งนี้คือแบบ เป็นพลังงานฝั่งเขาเนาะที่ดูเหมือนแบบกลัวๆคุณอะคุณไปทำอะไรเขากลัวหรือเปล่านะคะ อ่ะต่อมา ฝั่งคุณ คุณดูดิไพ่ Strength ขึ้นมาไพ่ Death ขึ้นมานะคะเป็นพระแม่ ทุรคาขึ้นมา ต่อมาเป็นพระแม่กาลีคือฝั่งคุณดุมากนะเอาจริงๆ ฝั่งคุณเป็นคนดุมากๆเลยแล้วก็เป็นคนเลือกเนี่ย ขอขยายนิดนึงยังไม่อยากพูด คุณรู้สึกว่า ในเมื่อเขาไม่ได้โอเคกับคุณขนาดนั้นไม่ใช่ว่าคุณจะไม่รู้เนาะคุณเป็นผู้หญิงฉลาดอ่ะคุณเป็นคนที่ทำงานที่สามารถควบคุมหรือ control คนส่วนมากได้ด้วยนะคะเป็นผู้หญิงเก่งด้วยนะหรือพลังงานถ้าผู้ชายมาดูก็สลับกันได้เหมือนกันนะคะ กลายเป็นว่าคุณก็รู้ค่ะว่าสิ่งที่คุณทำไปแหละมันทำให้เขาก็ไม่รู้สึกว่ามันเป็นตัวเองนะคะ แต่คุณทำไปเนี่ยเพราะคุณแบบเป็นห่วงนะทำด้วยความหวังดีทำด้วยความปรารถนาดีเพราะไพ่ถ้วยขึ้นมาต่อเนี่ยคือ ต่อให้เป็นการกรวดน้ำก็เถอะมันคือความหวังดีหรือความปรารถนาดี ต่อเขาแต่ในเมื่อเขาไม่ได้อยากที่จะรับไว้อะในความปรารถนาดีของคุณนะคะคุณจำเป็นเนาะที่จะต้อง จากเขาไปเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็รับได้ด้วยค่ะกับการที่จะเดินจากในความสัมพันธ์นี้ไปดูคุณจะเป็นคนแมนๆด้วยนะเป็นคนแมนๆเป็นคนใจใจนะคะ ฝั่งเขาอะค่ะตั้งแต่ที่แบบว่า คุณได้แบบปลดปล่อยให้เขาแบบเป็นอิสระเนาะ เขาอาจจะไปใช้ชีวิตที่แบบเป็นอิสระจริงๆอะ ไปเจอเพื่อนฝูงไป เจอคนนู้นคนนี้คนนั้นนะคะ เรียกขอขยายนิดนึงคือแบบ เหมือนแบบเจ็บหนักมาทุกคน อยากให้เพื่อนฮีลใจอยากให้ ความสัมพันธ์นี้อาจจะมี ด้วยการที่เขาอยู่กับเราแล้วมันอึดอัดเนาะนั่นแปลว่าเขาอาจจะไปหาคนที่สามารถสร้างความสบายใจให้กับเขาได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อาจจะเจอในสถานที่บันเทิง เริงรมอะไรอย่างเงี้ยด้วยก็ได้นะคะ เนาะเพื่อนของเพื่อนที่แบบพามาเจอกันหรือมาจอยกันก็เป็นไปได้นะหรือไม่ใช่เลยก็คือเป็นการที่แบบไปอยู่กับเพื่อนหรือแบบ หนักที่จะไปกินดื่มนะคะกับเพื่อนๆเลยอะ ซะส่วนใหญ่ไปนั่งปรับทุกข์ไปนั่งแบบระบายให้กับเพื่อนเพื่อนฟัง นะคะพลังงานต่อมาค่ะพลังงานฝั่งคุณบ้างล่ะ คุณโอเคนะต่อให้คุณจะรู้สึกว่า ใครจะพูดถึงคุณยังไงก็ตามอ่ะแต่คุณรู้สึกว่าคุณทำดีที่สุดแล้วนะคะ พลังงานของคุณอ่ะคุณก็คิดว่าคุณสื่อสารออกมาได้ดีที่สุดแล้วพลังงานใบนี้ต่อให้ไม่ใช่พลังงานของความเขาเรียกอะไรเป็นพลังงานเจ้าเสน่ห์ด้วยก็ได้แต่ว่าลี่กลับรู้สึกว่าคุณคิดว่าคุณน่ะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่คนเก่งเนาะ แปลว่าคุณพยายามที่จะ ผลักดันเขาอะเต็มที่ละแต่ในเมื่อถ้าเขารับไม่ได้หรือไม่ไหวจริงๆอะ คุณก็ต้องปล่อยแล้วต่อให้การที่เขาไประบายเลยกับเพื่อนแล้วแบบมองคุณในแง่ร้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่สามารถ control คนให้ชอบคนให้ชอบเราได้ทุกคนเหมือนคุณมีความเข้าใจในสิ่งนี้อะค่ะคุณก็ปล่อยช่างมันไม่เป็นไร นะคะถ้าจะทำมานินทาฉันก็ไปนินทาฉันลับหลังนะแต่อย่ามาต่อหน้านะอะไรอย่างเงี้ย นี่เดินออกไปจริงๆจ้า ไปตามหาถ้วยนะคะอีกหนึ่งใบที่ขาดหายไป รู้สึกว่าคุณอะเป็น8ถ้วยก็จริงแต่มันไม่เติมเต็มเขาเลย นะคะมันทำให้เขาอึดอัดมันทำให้เขารู้สึกว่า ไม่ใช่อ่ะคนนี้ไม่ใช่คู่ของฉันอ่ะ มันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะที่ขึ้นมา อ่ะต่อมาพลังงานฝั่งคุณขึ้นมายังไง โอ้คุณก็นิ่งเฉยค่ะคุณก็อยู่ในที่ของคุณดีกว่าเรียกว่าแยกต่างฝ่ายต่างแยกกันอยู่อ่ะ คนนึงเดินไปทางอีกคนนึงก็ อยู่ในที่ของตัวเองแล้วก็หันมาใส่ใจกับเพื่อนฝูงนะคะมากขึ้นให้ความสำคัญกับเพื่อนๆนะคะ มากขึ้นนะคะแต่ว่าเห็นพลังงานของคุณมีใหม่หรือยังยังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นขึ้นมานะคะณตอนนี้ เป็นช่วงที่แบบเหมือน พักก่อนความรักอะพักก่อน เหนื่อยมาพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย ขอขยายนะคะ คนคนนี้เหมือนเป็นคนหลายอารมณ์เนาะ ใจหนึ่งพอรู้สึกว่าออกไปก็สบายใจแต่พอนานๆเข้าเนี่ยก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ก็มีความแบบอยากส่องอยากสืบอยากดูชีวิตคุณอยู่นะว่าคุณเป็นยังไง เป็นคนแปลกๆนะคนคนนี้เป็นคนหลายอารมณ์จริงๆหนึ่งวันพันอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เหมือนกันเนาะซึ่งพอจากคุณไปเหมือนจะแบบเฮ้ยนิ่งๆแล้วรู้สึกว่าใช้ชีวิตแบบโฟล์ละอยู่ๆอยากกลับมาที่จะมา ดูชีวิตของคุณว่าคุณเป็นยังไงบ้างคุณใช้ชีวิตยังไงบ้าง คุณโอเคอยู่หรือเปล่าคุณคิดถึงเขาบ้างไหมแต่เขาว่าคิดถึงคุณนะอ่ะอยู่ๆก็คิดถึงเฉยนะคะ ทำไมแบบ ไม่ง้อเขาเหรอหรือแบบไม่อยากดึงเขากลับมาในชีวิตเหรอ มันขึ้นมาประมาณนี้นะ อ่ะ ถามว่างอไหมไพ่คุณไม่งอจ้า คุณอยู่คนเดียวได้แต่ถามว่า คือคำว่าไพ่ใบนี้คือพอได้เป็นตอนนี้ปุ๊บอะลี่รู้สึกว่า คุณสามารถจัดการตัวเองได้ดีอะค่ะแล้วก็เป็นไพ่ที่มีอีโก้เหมือนกันนะคะที่ลี่บอกไปตั้งแต่ทีแรกแล้วเนาะด้วยความที่คุณมีอีโก้คุณก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่า ฉันจะต้องไป action หรืออะไรมากมายในความสัมพันธ์นี้อะขนาดนั้นเพราะว่าที่ผ่านมาคุณก็คิดว่าคุณเต็มที่ในความสัมพันธ์แล้วแล้วก็ ถามว่ามองเขาอยู่ไหมก็มองอยู่ไกลๆแต่ว่าอาจจะไม่ได้ไป action อะไรมากมายหรือแบบไปยุ่งอะไรกับชีวิตเขานะคะเหมือนมันมีกรอบหรือมีกำแพง กันซึ่งกันและกันแล้วอะค่ะ นะ พลังงานคุณใจเด็ดมากจริงๆ เหมือนสลับฝั่งกันเหมือนกันเนาะคือแบบ คือพลังงานคุณอาจจะดูแมนๆ แล้วก็พลังงานเขาก็จะดูแบบเป็นคนอ่อนหวานเป็นคนที่แบบใจปวกใจเปียกนิดหนึ่งนะคะอ่ะต่อมาใบสุดท้ายนะคะตัวเขาเอง พอพลังงานคุณนิ่งเงียบขนาดเนี้ยตัวเขาเองก็ รู้สึกว่าเหมือนเขาสูญเสียช้อยนะคะออปชันหรือคนในชีวิตเขาอะ ที่เป็นคนดีสำหรับในชีวิตเขาหรือจริงใจกับชีวิตเขาจริงๆไปเนาะไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่แบบเกิดจากการจินตนาการหรือไพ่ที่รู้สึกว่านึกคิดถึง ในสิ่งที่มันแบบ มันเป็นไปไม่ได้อีกแล้วอะ ในความสัมพันธ์เนี้ยมันจบลงแล้วอะรู้ว่าจบลงแล้วแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะกลับคืนมาได้อีกแล้วเขาก็ได้แต่เสียใจในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็ เคยได้ยินไหมคะว่าความรักบางความรักอะสุดท้ายมันอาจจะต้อง ถูกย้ายไปอยู่ในความทรงจำซึ่งกันและกันแต่ว่า ในชีวิตจริงแม้ไม่ได้ ตายจากกันไปไหนก็จริงแต่ว่า มันก็ มันก็ทำได้เท่านี้นะคะ โอ้ยตายละ พลังงานทำไมวันนี้มันดูแบบ ถามว่าเปลี่ยนไหมคือมันพลังงานมันก็เปลี่ยนจากเดิมนะจากวันก่อนที่อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยก็ได้มันก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปความสัมพันธ์นี้กันค่ะว่าบทสรุปคุณและเขาความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไง ขอหน่อยนะคะ3ใบแล้วกันเนาะว่าแล้วมันจะเป็นยังไงต่อมันจะ เหมือนต่างคนต่างอยู่อย่างนี้จริงหรือ ต่างคนต่างอยู่อย่างนี้จริงหรือไหนดูซิ ไพ่ขึ้นมาเนาะไพ่บอกว่า ให้เป็นเรื่องของเวลาค่ะ ต่างคนต่างต้องเติบโตนะ นี่มองว่าไพ่อัศวินเหรียญไพ่เด็กเหรียญนะคะ นานเลยที่จะได้กลับมาเจอกันแล้วก็เป็นเรื่องของโชคชะตาด้วยนะคะคือในที่นี้ลี่ยังไม่อยาก confirm ว่ามันจะถูกกลับมาหรือไม่กลับมาเนาะไพ่ Judgment เนี่ยมันก็แปลได้ว่า ก็แล้วแต่เวรกรรมของคู่นั้นๆที่เข้ามาดู บางคนเนี่ยยังมี กรรมพันผูกกันอยู่ ก็ยังไม่สามารถหลุดกันได้วันหนึ่งเราต้องกลับมามีอะไรเหตุอะไรบางอย่างที่จะต้องให้ติดต่อสื่อสารกันอยู่ดีนะคะแต่บางคนถ้าหลุดแล้วก็หลุดเลยเหมือนต่างคนต่างไป หนักในการหาเลี้ยงชีพหรือไปในทางในเรื่องของการหาเงินให้กับตัวเองมากกว่า นะคะถ้าจะมีการติดต่อจะมีติดต่อกันทางออนไลน์นะคะในสำหรับบางคู่บางคนนะเพราะฉะนั้นนี่ต้องบอกก่อนว่าพลังงานไหนที่แบบไม่ใช่ไม่ตรงเลยฟังเป็นนิทานก็พอนะคะแต่ถ้ารู้สึกว่า มันใช่มันตรงก็ถือว่าเป็น guideline เหมือนได้ดูดวงนะคะเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นพลังงานรวมนั่นแหละค่ะเนาะ อ่ะอีกสักหน่อยนะอีก3ใบให้ทุกคนแล้วกันว่าแล้วยังไงต่อไหนขอเจาะใจหน่อยซิว่า ขอไกลๆมาหน่อย3ใบจ้ะ อาจจะต้องระวังนะคะว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ย การกลับมาของฝั่งใดฝั่งหนึ่งค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณกลับไปหาเขาหรือเขากลับมาหาคุณน่ะ มันอาจจะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะมีคู่ไปแล้วด้วยก็ได้นะ พอคราวนี้มันก็ตัดสินใจยากแล้วที่จะกลับไปนะคะเพราะว่าทุกอย่างมันสายเกินไปแล้วนะคะนะจากไพ่ที่ขึ้นมา ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานไพ่นางฟ้ากันว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับทุกคนเนาะ แบบ guideline หรือแบบ เอ๊ะอยากจะแนะนำอะไรให้ความสัมพันธ์นี้มันแบบ มันดีที่สุด ในครั้งนี้หรือว่าความสัมพันธ์ที่แบบถ้าคุณเจอลักษณะสถานการณ์แบบนี้อยู่นะคะ อยากบอกอะไรจ๊ะ abundant นะคะ นี่กับรู้สึกว่าไพ่ใบนี้คือมันเหมือนกับ ให้คุณนะคะเหมือน ลอง ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ความจากแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแบบไปเจอคนข้างนอกหรือแบบ ไป เจอเพื่อนใหม่ๆหรือแบบอะไรใหม่ๆอ่ะเราแบบ ลองดูเสียว่า ความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะมีการพูดคุยหรือเป็นแบบเล่าให้เขาฟังก็ได้นะว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะโอเคไหมมันก็อาจจะได้คำแนะนำนะคะมาเนาะในบางอย่าง สำหรับลี่นะแต่ถามว่า ถ้า เป็นไปได้เนี่ยบางอย่างบางทีอ่ะมันก็อาจจะออกมาจากข้างในภายใต้ลึกของจิตใจของเราเหมือนกันนะคะอ่ะต่อมาค่ะ เหมือนเซนส์เรารับรู้ได้แหละว่าคนเนี้ยควรไปต่อหรือพอแค่นี้อะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ โรแมนต์คือความโรแมนติกความรักเนาะ คือถามว่าห่างกันไปแล้วอ่ะมันขาดกันขนาดนั้นไหมลี่ก็ต่างคนต่างมีความปรารถนาดีลึกๆซึ่งกันและกันนะคะมีความรักให้กันและกันอยู่นะ แต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จับมือกันไปได้แน่นหนาขนาดนั้นนะเนาะแต่ว่ามันก็เป็นความห่วงใยอยู่ไกลๆนะคะ ก็ ลองดูนะคะว่าจะเป็นยังไง ว่า เอ๊ะ มันจะกลับมาพัฒนากันได้อีกไหมล่ะ มันก็ต้องปล่อยให้เป็น ระยะเวลา ไปนะคะอ่ะต่อมาค่ะอีกขอหนึ่งใบนะคะไพ่นางฟ้าThe resolution which improve นะ นี่รู้สึกว่ามันอาจจะต้องเป็นในเรื่องของ อย่าเพิ่งตัดสินเขาเลยทีเดียวค่ะให้แบบปล่อยให้มันไป ตามระยะเวลาก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปตัดสินว่าเขาคือคนไม่ดีเลยคนนี้ไม่ดีจากที่เราเห็นหรือคนนี้ไม่เอาไหนเลยไม่ได้เลยอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งตัดสินเขาให้เวลาเขาหน่อยจริงๆอ่ะเวลามันอาจจะเป็นเครื่องพิสูจน์ก็ได้ว่าสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราคิดนั้นน่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นจริงอย่างที่เราเห็นก็ได้ให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ตรงนี้ดีกว่านะคะยังไงก็ขอจบนะคะการทำนายนะคะ random แต่เพียงเท่านี้เนาะอ่านไปประมาณเท่าไหร่ 18 นาทีนั่นเองนะ โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะทุกคน แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ